ก่อนรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา Up to Gu นะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อติชมพวกเราด้วยนะ
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง Up to Gu อีกแล้ววันนี้เราก็จะมาทำคลิป Open Box บล็อกนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนั่นก็คือบล็อกเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีของโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมโว้ยและวันนี้ครับ เป็นบล็อกภาษาไทยแล้วด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่หนึ่งก็จะมา รีวิวให้ดูว่า ได้อะไรบ้างแล้วก็ในบล็อกนั้นมีการ์ดอะไรน่าเล่นบ้างนะครับหรือว่าน่าเก็บเอาไว้แบบสะสมบ้างนะฮะโอเคชุดที่พี่หนึ่งได้มาครับเป็นชุด bundle นะครับผมซึ่งในชุดก็จะประกอบไปด้วยนี่เลย กล่อง booster pack ครับผม กล่อง booster pack 1ชุดนะครับแล้วก็มี sleeve sleeve 1ชุด อย่างหนึ่งก็คือนี่เลย การ์ด promo ครบรอบ 25 ปีที่มี 21 ใบ โอเค โอเคอีก 4 ใบไปไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวรอทาง Official เขาแจกเขาจัดกิจกรรมมาดีกว่าโอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราจะมา unbox เลยดีกว่าเรามาแกะซองกันเลยว่ามีอะไรบ้างซึ่งในบล็อกเนี้ย ก็จะมีโปเกมอนสำหรับใช้เล่นแล้วก็ โปเกมอนสำหรับสะสมมากมายเลยมาดูกันนะครับ ซึ่งในกล่องนี้เขาบอกว่ามันจะพิเศษกว่ากล่องอื่นตรงที่ทุกใบจะเป็นการ์ดฟอยล์หมดเลย ทุกใบเป็นการ์ดฟอยล์หมดเลยนี่มาแล้วเป็นไงโอ้โหซองสวยสดงดงามนะครับผม เขาบอกว่าทุกใบเป็นการ์ดฟอยล์เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะฮะ ปึ๊บโห สวยงามมากดูจี้สิ ไง เป็นจี้พลังจิตโหสวยแล้วก็มีคำว่า 25 ปีอยู่ที่มุมด้วยนี่เป็นแบบเป็นฟอยล์ลุ้งวิบวับเลย ก็จะมาเป็นปึ๊บ หูยเลยนี่ เซเนียส ตัวเนี้ยบอกตัวเนี้ยเก่งมากๆเลยนะเหมาะสำหรับการเอาไปใช้กับ deck Amazing Rare เพราะว่า deck Amazing Rare เนี่ยจะใช้พลังงานติดหลายๆสีใช่ไหมเจ้าตัวเนี้ยท่านบอกว่าลมหายใจแห่งชีวิตเนี่ยเลือกพลังงานพื้นฐานได้สูงสุด3ใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนเลย โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบเลยดีมากเลยอันนี้ ต่อมาหุย ซาราจาโอ งานวิจัยของศาสตราจารย์โอ้ย art นี้สวยมาก ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น art เดียวกับ ไม่เป็นความสามารถเดียวกับศาสตราจารย์แมกโนเลียแหละแต่อันนี้เป็นศาสตราจารย์โอคิโด วิมิว เฮ้ยมิวสวยมากเลย ตัวนี้เก่งมากเลยนะความสามารถหางลึกลับเนี่ย เขาจะสามารถ ถ้าอยู่ในตำแหน่งต่อสู้นะ เขาจะสามารถดูการ์ด top deck 6ใบแล้วก็เลือกเอา item 1ใบจากในนั้นขึ้นมือได้เลยเก่งมากเหมือนจิราชิต่อมา อุ้ยปิกาจู ปิกาจู อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ สวยมากสวยมาก สวยมากโอ้ยตายแล้ว สวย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 เอาเก็บก่อนเก็บดีๆเก็บดีๆเก็บดีๆโอ้โหพลังงานไฟ ท่านผู้ชมได้พลังงานไฟ นี่ดูปึ๊บเปิดมา อุ้ยไคโอก้าไคโอก้าตัวนี้เก่งมากเลยครับ ถ้าโจมตี สควาสตอมเนี่ยมันบอกว่าเปิด top deck 5ใบครับแล้วก็ถ้าเจอพลังงาน กี่ใบจากในนั้น จะทำ damage เท่ากับพลังงานที่เจอคูณ50กับโปเกมอนตัวไหนก็ได้2ตัว แรงมากโหดมาก ต่อนะครับนี่เซคอมตัวนี้ก็เก่งครับเซคอมเนี่ยตัวเนี้ยมันเขาเรียกว่ามันมีท่า White Thunder มันบอกว่ามันตีอยู่แล้ว80นะ แล้วถ้ามีเรซิลัมอยู่ในตำแหน่ง bench damage จะเพิ่มอีก80เป็น160อ๋อเป็นโปเกมอน one prize ที่ damage รุนแรง อ๋ออันนี้เป็น ออสโมสโอ้ยได้ปิกาจูอีกแล้ว ปิกาจูปิกาจูบินปิกาจูบินขึ้นจะสังเกตว่าโปเกมอนตัวเนี้ยเป็นโปเกมอนไฟฟ้าก็จริงนะแต่ว่าแพ้ไฟฟ้า <laughs> งงไหมงงเด็ โอเค โหตาย สวยมากโอ้โหพลังงาน พืช โอ้ได้นี่แล้วครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยสวยแต่ละใบสวยมากวิบวับวิบวับ สวยทุกใบเลยอ่ะ อุ้ยจะสังเกตว่าเจ้าใบเนี้ย ฟอยล์จะแตกต่างจากใบอื่นนะไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยฟอยล์มันจะวิบวับแปลกๆนะสวยนะ โอ้สุดยอดไปเลย เอาจริงเปิดมา3ซองไม่รู้สึกว่าเกลือสักซองเลยนะโอ้โหดูดิดูพลังงานเหล็กดิ สวยมากสวยมากๆ ปึ๊บ เซเนียส อีวันทอสอุ้ยได้โอคิโดอีกแล้วได้อีก1ใบแล้วจะครบ deck แล้ว แล้วก็ได้ปิกาจู น่ารักมากเลย วิเลนออกดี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 มากเลย <laughs> มาต่อครับเป็นพลังงานน้ำ อ๋อโซกาลิโอ ตัวนี้ความสามารถก็เก่งนะมันสามารถหนีได้เลยนี่โอ้โหดู โอ้โหโอ้โห โอ้สวยวิบวับ โอ้ตายแล้ว สึกหลงไหล <laughs> ตัวไหนที่หนึ่งไม่ได้อธิบายก็อย่าน้อยใจไปนะเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆต่อมาต่อสู้ อุ้ยมิว หืม หืยหืย คือจะสังเกตว่าทุกใบที่อยู่ในนี้นะเป็นการ์ดฟอยล์หมดเลย ทุกใบเป็นการ์ดฟอยล์หมดเลย ดีมาก ดีโคตรๆต่อเลยครับ มา อืส โอ้ยลูอานาล่า อืสโอ้ได้มาอีกแล้วไคออก้าเลซิลัมหมดแล้ว โอ้ชื่นใจ <laughs> ชื่นใจแค่ได้พลังงานนี่ก็สวยละต่อฟึบ นี่เอ้ย ลูเกีย ทึบอันนี้อะไรอ่ะกราดอน เดียนก้าอุ้ยอ๋อ งานวิจัยของศาสตราจารย์ดร.โอคิโด SR โอ้ย สบายใจอย่างที่สุด <laughs> โอ้โคตรดี ต่อ อุ้ย คือใบที่พี่ถึงต้องการตอนนี้นะ บอกเลยว่าเป็นReunion ปิกาจู ถ้าเกิดว่าได้นี่พี่ถึงจะกรี๊ดลั่นห้องเลยนะเนี่ย เอ้ยได้2ใบเลยเหรออุ้ย รู้สึกมันต่างกันอะฟอยล์มันต่างกันอะ2ใบเนี้ย ตัวเนี้ยมันเป็น มันเหมือนไม่ใช่ CHR ด้วยนะ มันเป็น Full Art ปิกาจูอะแล้วฟอยล์มันต่างกันอะ ดีใช่ไหม มันวิบวับต่างกันปะ ว่า สุดยอด ต่อครับต่อเลยฮะ ไฟครับโบ โอ้ได้ปิกาจูอีกแล้วโบ ปิกาจูวีน่ารักต้องใช้เสียงสองในการเรียกชื่อน้องด้วย นะ ต่อครับ รู้สึกว่าชุดนี้โคตรคุ้มเลย นี่พลังงานน้ำ เลซิลัมมิว อีวังทอสแล้วก็เซเนียสโอเค คือซื้อกล่องเดียวนี่คุ้มมากเลยนะ จริงๆกล่องเดียวก็คุ้มแล้วว่า <laughs> ชุดเนี้ย มาต่อครับอุ้ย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 ใช่ไหมใช่ใช่ไหมเอสอ๋อลูอานาล่า เลซิลัม ฟัดเกียร์อุ้ยซาเชียนมาแล้ว ซาเชียนตัวนี้เก่งมากเลยเสียงคำรามแห่งดาบเนี่ย ความสามารถนี้ถ้าใช้แล้วจะจบ turn ครับเลือกพลังงานพลังจิต1ใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายเรามาติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบโอ้ สุดยอด แล้วก็ท่าโจมตีเนี่ยแรงมากเลยนะ Storm Slash เนี่ยมันบอกว่าโจมตีอยู่แล้ว60 damage นะแล้วก็คูณ30 damage ตามจำนวนพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนตัวนี้พลังงานจิตที่ติดกับโปเกมอนตัวนี้เก่งมาก คือจะตีคูณที่คล้ายๆกับบันเดกร่างขี่ม้าดำ โอ้ยยังไม่ได้นี่เลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอคิโดได้อีกแล้ว หมดแล้ว เหลืออีกกี่ซอง2 3ซอง โอ้ยขอปิกาจูวียูเนียนเธอสักชุดหนึ่งท่านผู้ชม ได้สักชุดหนึ่งนี่จะดีใจมากเลย โอคิโดครบ deck หุยเดซิลัมนี้ ฟอยสวยมากเลย ฟอยสวยมาก ต่อครับ โอ้ย ต่อครับโว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย อุ้ยฟอยไม่เหมือนกันอีกแล้วอ่ะ สวย ต่อเลย มาแล้วทีเถอะวียูเนียนลูกพ่อ ยังไม่มาหมดแล้วอ่ะซองสุดท้ายแล้ววียูเนียนไม่มาแต่ซามาเซนต้าวีมาครับท่านผู้ชม นี่ความสามารถมันบอกว่านะเสียงเห่าหอนแห่งโลกมันบอกว่าโปเกมอนที่เป็นต่อสู้ ทุกตัว ที่ได้รับ damage จากโปเกมอน VMAX ฝ่ายตรงข้ามเมื่อ damage ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามถ้ารับ damage จากโปเกมอน VMAX ฝ่ายตรงข้ามนะจะถูกลบ20ใช่ถูกลบ20เก่งมาก rate ออกของ V กับ VMAX ครับรวมกันก็จะประมาณนี้1 VMAX พี่หนึ่งได้ VMAX มา2ครับผม พี่หนึ่งได้ VMAX มา2แล้วก็ V ทั้งหมด4ตัว เยอะนะสำหรับ16ซองนะเยอะนะ เนี่ย เยอะมาก แล้วก็พลังงานก็จะได้16ใบ ลองนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ใบ16ใบคลาสสี แล้วก็ดร.เอคิโดเราจะได้มาทั้งหมด4บวก1ใบ นี่ได้4บวก1ใบสุดยอดโอ้ย ชื่นฉ่ำหัวใจบอกเลยเอาแค่นี้ชื่นฉ่ำมากอ่ะเรามาดู ซองไฮไลท์เดี๋ยวพี่หนึ่งจะเปิดซอง promo ไฮไลท์ทั้งหมด4ซองซองหนึ่งพี่หนึ่งจะขอเก็บไว้นะเก็บไว้เลยอ่ะเก็บไว้4ซองนี้อ่ะมาเราจะแกะกัน โอ้ยลุ้นว่ะลุ้น <laughs> ลุ้นมากมาดูว่าเราพี่หนึ่งจะได้อะไรซอง promo เอ้ย 1 2อึสอุ้ยกราดอนสวยมาก สวยมากสวยมากก็ไก่ล้านตัว <laughs> ขอเก็บไว้ในพื้นที่ VIP ครับวางวันนี้ สวยมาก ต่อครับ 1 2 3โอ้ยใหญ่ๆหนึ่งสองเอสอุ้ยเซเนียส อุ้ยใบนี้ก็สวย อุ้ยเซเนียสเป็นเซเนียส EX ครับท่านผู้ชม สวยมากสวยมากครับ วางไว้ โอ้ <laughs> ฟิน โคตรฟินเลยเอาจริงๆฟินมากอ่ะดูต่อครับหนึ่งสองสามโอ้ยมิว มิวน้องมิวน้องมิว EX สวยมาก คือสวยทุกใบจริงๆสวยมากจริง ต่อครับท่านผู้ชม ต่อนะครับ อึบ อึบหนึ่ง สองอึสโอ้ เลซิลัม โอ้ เลซิลัม ไม่ได้เลซิลัม โอ้สุดยอดมากดูแต่ละใบ ดูแต่ละใบสิท่านผู้ชม สุดสุดอันนี้สุดจริง โหนี่ขนาด ยังไม่ใช่ใบที่แบบเป็นใบแบบเขาเรียกอะไร เป็นใบ high-end ของเขานะแค่นี้ยังสวยเลย สุดยอดมาก คือ ก็คุ้มค่าสำหรับ คนที่เล่นการ์ดโปเกมอนแล้วก็สายสะสมนะ รู้สึกว่าเฮ้ยชุดนี้เขาให้มาคุ้มค่ามากๆเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเขาเรียก16 ซองอยู่ในกล่อง booster แค่16 ซองเนี่ยแต่เป็น16 ซองที่อัดแน่นแบบ คุณภาพจริงๆใครอยากหาซื้อก็ไปซื้อได้ที่ร้านนัดการ์ดนะตอนนี้น่าจะยังมีอยู่ลองไปหาซื้อดูนะเพราะว่าทางหน้าร้านเนี่ยก็น่าจะมีให้ได้ walk in เข้าไปซื้อแหละแต่ว่าใน pre-order น่าจะหมดแล้วโอเคนะ อ๋อสุดยอดมากครับผมสำหรับชุดนี้ชื่นใจอาจจะมีตะขิดตะขวงใจนิดหน่อยในเรื่องของการ promo ที่มา 21 ใบแต่เชื่อว่าทาง Official เนี่ยเขาน่าจะมีครับแนวทางในการเอาการ์ดนี้ออกมาให้กับทุกๆคนแน่ๆนอน นะครับผมโอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่หนึ่ง Up to Gu ด้วยสำหรับคลิปหน้านั้นพี่หนึ่งจะทำอะไรเนี่ยก็จะรอก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่หนึ่งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปจัดเด็กแล้วโอ้ สุดยอด